สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะเชิญรับชมข่าวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดแถลงข่าวกรณีประชาชนได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนที่ดินในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุก6ล้อมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายบนถนนสายแม่สอดอุ้มผาง โรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมวันทันตสาธารณสุขถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จย่า ผู้ว่าราชการจังหวัดตากจัดแถลงข่าวกรณีประชาชนได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนที่ดินในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากค่ะ นายสมชัย หัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจัดแถลงข่าวความคืบหน้าและการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากจากที่มีการร้องเรียนจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนที่ดินของรัฐเพื่อใช้ในการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ตามคำสั่งหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติที่ 17/2558 ในเนื้อที่ 2,183 ไร่นั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตากชี้แจงว่าขณะนี้คณะทำงานได้รวบรวมข้อมูลของราษฎรที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริงได้มีการคัดแยกและกลั่นกรองอย่างละเอียดพบว่ามีนายทุนบางกลุ่มที่เข้าครอบครองที่ดินดังกล่าวโดยการกว้านซื้อเพื่อเก็งกำไร หวั่นเกรงชาวบ้านที่แท้จริงไม่ได้รับการช่วยเหลือซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างการหาหลักเกณฑ์ช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบพร้อมทั้งขณะนี้ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานระดับตำบลทั้ง 14 ตำบลในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากเพื่อทำการขับเคลื่อนและพัฒนาพื้นที่ของแต่ละตำบลให้สอดคล้องกันกับความต้องการของคนในพื้นที่เนื่องจากผู้ว่าราชการจังหวัดตากเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างบ้านแปลงเมืองเพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาพื้นที่ตามความเหมาะสมและตรงตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่ สำหรับการขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากนั้นเป็นการขับเคลื่อนแผนงานเชิงบูรณาการที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆซึ่งมีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นความห่วงใยถึงผลกระทบต่างๆจากการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากที่จะจัดขึ้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าถือเป็นสิ่งที่ดีมากครับที่ทุกคนให้ความสนใจในการพัฒนาขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมแสดงความคิดเห็นและมีความเป็นห่วงถึงผลกระทบในเรื่องต่างๆแต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านเปิดใจพิจารณาในเรื่องอุตสาหกรรมนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่โดยเฉพาะอำเภอแม่สอดแห่งนี้เรามีกันมาหลายสิบปีแล้วทั้งคนในพื้นที่และนอกพื้นที่ก็เข้ามาลงทุนบางท่านก็มาลงทุนจนเป็นคนแม่สอดแล้วก็มีจนถึงวันนี้มีโรงงานน้อยใหญ่หลายร้อยโรงงานมีอุตสาหกรรมหลากหลายรูปแบบทั้งในชุมชนและนอกชุมชนแต่ประเด็นหลักในวันนี้คือการนิคมอุตสาหกรรมที่กำลังเป็นประเด็นทุกท่านคงทราบดีแล้วว่าในการจัดตั้งโรงงานอุตสาหกรรมสักแห่งหนึ่งต้องผ่านการตรวจสอบมากมายและการออกแบบอย่างดีทั้งในแง่โครงสร้างความปลอดภัยและการคำนึงถึงผลกระทบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชุมชนแน่นอนว่าต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานอย่างละเอียดตามกระบวนการนิคมอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้นก็เช่นกันนอกจากนี้เรายังส่งเสริมการเชื่อมโยงธุรกิจการเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ให้สอดคล้องกับการลงทุนที่จะเกิดขึ้นอีกด้วยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าขณะนี้มีการจัดตั้งคณะทำงานระดับตำบลเพื่อพิจารณากลั่นกรองการลงทุนในทุกๆด้านตามความเหมาะสมซึ่งคณะทำงานระดับตำบลนี้เป็นผู้พิจารณาการลงทุนที่เข้ามาโดยการทำประชาคมเพื่อทราบความต้องการของราษฎรในพื้นที่ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติอย่างที่ผมกล่าวเสมอว่าไม่ว่าบ้านเมืองจะเจริญขึ้นหรือเปลี่ยนไปสิ่งที่คงอยู่คือธรรมชาติและวัฒนธรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนตลอดจนส่งเสริมการค้าการลงทุนบริเวณชายแดนไทยเมียนมารองรับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคงและยั่งยืนต่อไป อย่างไรก็ตามการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากนั้นเป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆตามนโยบายของรัฐบาลผู้ว่าราชการจังหวัดตากในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากระดับตำบลในพื้นที่อำเภอแม่สอดแม่ระมาดและพบพระเพื่อทำหน้าที่ดำเนินงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทั้งเรื่องการใช้ที่ดินการกำหนดผังเมืองการเตรียมพร้อมโครงสร้างพื้นฐานระบบสาธารณูปโภคเพื่อรองรับการลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากทั้ง3อำเภอ14ตำบลที่จะสามารถได้รับสิทธิประโยชน์การลงทุนได้ ซึ่งถือเป็นนกลไกสำคัญในการให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการพิจารณาความเหมาะสม โดยคำนึงถึงสภาพพื้นที่และผลกระทบต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น โดยสิ่งที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเน้นย้ำอยู่ตลอดตามนโยบาย 3 คืนได้แก่ คืนธรรมชาติ คืนวัฒนธรรม คืนคนตาก จากนโยบายดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงเจตนารมณ์ในการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก นอกจากนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากยังขอเชิญนักลงทุน หรือผู้ที่สนใจลงทุนในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ซึ่งสามารถเข้ามาขอข้อมูลการลงทุนในแต่ละตำบล ตามศูนย์ประสานงานคณะทำงานระดับตำบลทั้ง 14 ตำบลได้ และอยากให้ทุกฝ่ายทั้งภาคประชาชน ภาครัฐ และภาคเอกชน ร่วมมือร่วมใจกันขับเคลื่อนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก เพื่อให้ความเจริญกระจายไปทั่วจังหวัดตาก เพราะเราคือตาก We are ตาก
ในประเด็นของเรื่องที่ดินนะครับ ผมเรียนนิดนึงว่าที่ดินแปลงดังกล่าวที่มีปัญหาเนี่ยคือเราได้สำรวจตัวบุคคล เรียบร้อยแล้วในการถือครองที่ดินนะครับ ว่าแต่ละคนถือครองเมื่อปีอะไรนะครับ ถือครองเมื่อปีอะไรได้ที่ดินมาอย่างไรนะครับ แล้วที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยดำเนินกิจกรรมอะไร นะครับ แล้วก็ความต้องการให้ช่วยเหลืออย่างไรนะครับ เราได้ประมวลไว้หมดทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในการดูแลเนี่ยถ้าประชาชนที่ยากจนจริงๆ และถือครองมานาน เช่นเป็นมรดกตกทอดต่างๆนานาเนี่ยเราก็คงกระบวนการเนี่ยคงต้องดูแลนะครับ ซึ่งกระบวนการเนี่ยผมได้รายงานในที่ประชุมแล้วว่าที่ประชุมท่านนายกให้สั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อพิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรครับ แต่ทั้งนี้ก็อยู่ในกรอบภายใต้ของความชอบธรรมและต้องถูกต้องตามกฎหมาย เราก็ยกตัวอย่างเช่น บางรายมีที่ดินที่เราสำรวจแล้ว มีที่ดินที่วังตะเคียน มีเท่านี้แต่บริเวณที่อื่นมีอีกนะครับ เช่นบางคนมีที่ดินที่วังตะเคียนที่มีปัญหา 18 ไร่ แต่มีที่อื่นมีโฉนดอีก 85 ไร่ บางรายมีอยู่ที่วังตะเคียนเยอะแยะ แล้วก็มีที่อื่นอีก 172 ไร่ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถือครองมาเป็นการซื้อขายมา เพราะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องแยกแยะ เพราะว่าความชอบธรรมและความถูกต้องต้องมาด้วยกันใช่ไหมครับ ความชอบธรรมก็คือถ้าคนจนจริงๆไงเราจะดูแลยังไงในกรอบกฎหมาย กรอบกฎหมายการช่วยเหลือก็ต้องมีกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาจากกระบวนการทั้งหมดท่านก็คิดดูว่า ถ้าเป็นผู้การมาถือครองทีหลังเมื่อซื้อธุรกิจอะไรต่างๆมันก็กระบวนการที่เราต้องพิจารณาตรวจสอบอย่างถูกต้อง ซึ่งก็ต้องมีคำงานขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะครับ ว่าจะต้องเกี่ยวพันเพราะที่ดินแปลงนี้เดี๋ยวนี้เป็นที่รัฐอยู่นะครับ มันกระบวนการถ้ามอบอำนาจให้ผู้ว่าการจังหวัดร่วมกับหลายหน่วยเราจะพิจารณานะครับ ให้มันถูกต้องตามความเป็นธรรมและเหมาะสมและชอบด้วยกฎหมาย
แล้ว ความช่วยเหลือเฉพาะพวกที่เป็นเจ้าของจริงๆ
ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าตอนนี้เป็นมติที่ประชุมแล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งแต่การตอนนี้ก็รู้จะบังว่าจะเอาใครมาเป็นกรรมการด้วยนะครับ แล้วจะเอาแนวการพิจารณาช่วยเหลือแบบไหน เพราะที่ร้องขอมาเนี่ยแต่ละรายบางรายก็ขอ 200,000 บางรายก็ขอไร่ละล้าน บางรายก็ไร่ละ500,000บางรายก็600,000นะครับเนี่ยท่านก็ดูกระบวนการอย่างนี้นะครับว่าเราเช็คไว้หมดแล้วเนี่ยท่านเอกสารทั้งหมดเลยครับมันก็เราก็มีอยู่แล้วเนี่ยเช่นเราเช็คได้หมดเลยนะครับเช่นบางที่ก็มีที่ทั้ง2-3ที่บางคนก็มีทั้งสปก.ด้วยนะครับบางรายเนี่ยมีทั้งที่ที่วังตะเคียนมีโฉนดอีก13ไร่มีน3อีก49ไร่มีสปก.อีก47ไร่นะครับแล้วก็เป็นนักธุรกิจอาชีพ นะครับท่านก็ดูตรงนี้นะครับ มีทั้งนักธุรกิจรับจ้างนะครับเกษตรกรเนี่ยโอเคน่าเห็นใจเขาแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็ เรื่องของจำหน่ายสินค้าน้ำเมานะครับเนี่ยนะครับมันก็มีรายละเอียดอยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะในสิ่งนี้เกษตรกรต้องถามว่าเราก็ดูทั้งพบทประกอบแล้วก็ดูภาพถ่ายพื้นที่ก็ประกอบด้วยมันต้องดูทั้งหมดผมก็บอกความชอบธรรมท่านนายกดูแลอยู่แล้วแต่ต้องอยู่ในกรอบกฎหมายผมย้ำว่ากรอบกฎหมายนะครับและกระบวนการช่วยเหลือเนี่ยมันก็ต้องมีคณะทำงานมีกฎหมายอิงนะครับอิงทั้งหมดนะครับและผมก็เรียนถามว่าวันนี้ถ้าที่แปลงนี้เราพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่ดินในเขตเศรษฐกิจพิเศษจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เพราะมีที่นี่ที่ได้สิทธิพิเศษจริงๆมันมีทั้งหมด14ตำบลนะครับ3อำเภอที่ผมเรียนว่าวันนี้นักธุรกิจนะจะไปลงทุนที่พบพระแม่ละมาดหรือตำบลแม่ตาตำบลแม่ปะตำบล มหาวันก็ได้สิทธิพิเศษยกเว้นลดหย่อนผ่อนปลนเหมือนกันโครงสร้างพื้นฐานที่นายกให้มาก็มันก็กระจายไปทุกที่เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษวันนี้เนี่ยมันเคลื่อนอยู่แล้วครับแต่ว่าเขตเศรษฐกิจก็เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนยาเร่งหลอดเลือดขยายหลอดเลือดให้การพัฒนาเร็วขึ้นถนนหนทางโครงสร้างพื้นฐานสิทธิพิเศษสิทธิประโยชน์ที่นักธุรกิจจะได้รับนะครับเรื่องแรงงานที่เป็นจุดแข็งของอำเภอแม่สอดมานานนะครับก็อาจจะกำลังเดินการเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อมาตรา14 และท่านนายกว่าต่อไปมีแรงงานอย่างเดียวไม่พอต้องเป็นแรงงานที่มีฝีมือก็จะให้ศูนย์พัฒนาให้มีศูนย์พัฒนาและฝึกอาชีพชายแดนไทยเมียนมาทำไมต้องชายแดนไทยเมียนมาเพื่อให้ stronger together ด้วยกันนี่คือกระบวนการทั้งหมดที่กราบเรียนว่าวันนี้ท่านย้ำมาแล้วก็ดูแลกันโดยถูกต้องนะครับซึ่งตรงนี้ท่านผมบอกตรงๆชอบธรรมและอยู่ในกรอบกฎหมาย
โรงพยาบาลแม่สอดจัดกิจกรรมเนื่องในวันทันตสาธารณสุข ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จย่าค่ะ ที่กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพช่องปากขึ้น ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและเพื่อสร้างกระแสรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการมีสุขภาพช่องปากที่ดี โดยมีการให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพช่องปากและฟัน การแปรงฟันอย่างถูกวิธี การตอบคำถามชิงรางวัล และให้บริการทันตกรรมฟรี ได้แก่อุดฟัน ถอนฟัน และขูดหินปูน จำนวน 100 ราย ทันตแพทย์หญิงวรกัญญา กรินทาทัน หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรม กล่าวว่า เนื่องจากวันที่ 21 ตุลาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และทางราชการได้กำหนดให้เป็นวันทันตสาธารณสุขแห่งชาติ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน โดยกลุ่มงานทันตกรรม ซึ่งได้จัดกิจกรรมในวันทันตสาธารณสุข บริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพในช่องปาก ตลอดจนการให้บริการถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน แก่ประชาชนฟรี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และจากการสำรวจสภาวะทันตสุขภาพแห่งชาติ พบว่าประชาชนไทยทุกกลุ่มอายุมีปัญหาสุขภาพช่องปากเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่การเข้าถึงบริการทันตกรรมมีข้อจำกัด เนื่องจากจำนวนบุคลากรที่ไม่เพียงพอ ดังนั้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ในการดูแลสุขภาพช่องปากของตัวเอง อย่างถูกต้องและเหมาะสม กลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลแม่สอดจึงได้มีการจัดกิจกรรมวันทันตสาธารณสุข เสริมสร้างสุขภาพในช่องปากขึ้น ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพประจำเดือนตุลาคมค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอด จัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ ให้กับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดประจำเดือนตุลาคม ณ ที่ทำการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด วัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด และนางบัวไหลบุญส่ง รองประธานชมรมผู้สูงอายุ ได้เป็นประธานร่วมในการจัดการประชุมในครั้งนี้ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ซึ่งการจัดการประชุมประจำเดือนของชมรมผู้สูงอายุ จัดขึ้นเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพประจำเดือน และเพื่อร่วมพัฒนาระบบสุขภาพ ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตพื้นที่ชุมชนเมือง ให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคมและจิตใจ รวมถึงการร่วมทำกิจกรรมนันทนาการ ร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกด้วยกัน เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบปะกับประสบการณ์ใหม่ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ผู้ประกอบการโรงงาน TK Garment แม่สอด จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปีค่ะ ที่โรงงาน TK Garment ตำบลแม่ต่าว อำเภอแม่สอด ผู้ประกอบการโรงงานเย็บผ้า TK Garment แม่สอด จัดงานฉลองครบรอบ 20 ปี โดยทางผู้ประกอบการโรงงาน TK Garment ได้มีการนำสินค้าประเภทเสื้อผ้า กางเกง แบรนด์เนมของเด็กและผู้ใหญ่นำมาจำหน่ายในอาคารโรงงาน โดยมีการลดราคาถึง 90% เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 20 ปี และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ได้ให้การสนับสนุนสินค้าของโรงงานมาตลอด อีกทั้งยังมีการแจกคูปองนำมาแลกของชำร่วย เมื่อซื้อสินค้าครบ 1,000 บาท ก็สามารถนำใบเสร็จมาจับรางวัลสมนาคุณปิดท้าย ส่วนมหกรรมการจัดงานครบรอบ 20 ปีของโรงงาน TK Garment ในครั้งนี้ จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 ตุลาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกับรถบรรทุก 6 ล้อ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย บนถนนสายแม่สอดอุ้มผางค่ะ พันตำรวจตรีพงศกรธนวัง ร้อยเวรสอบสวนจราจรสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกัน จึงนำกำลังตำรวจสายตรวจตำบลมหาวันและหน่วยกู้ชีพ ตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมหาวัน บ้านเจดีโคะหมู่ 6 ถนนสายแม่สอดอุ้มผางหลักกิโลเมตรที่ 30 ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พบรถบรรทุก 6 ล้อ ยี่ห้ออีซูซุสีขาว หมายเลขทะเบียน 702821 ตาก มีนายบัณฑิตเขียวหาย อายุ 37 ปี ราษฎรตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ เสียหลักจอดอยู่กลางถนน ใกล้กันนั้น ยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า สีส้ม ไม่ติดป้ายทะเบียน ล้มอยู่ท้ายรถบรรทุก 6 ล้อ ข้างรถ มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่ในพงหญ้า ทราบชื่อว่านางไปแซ่กือ อายุ 41 ปี ราษฎรตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์นอนร้องด้วยความเจ็บปวด ไม่สามารถขยับตัวได้ หน่วยกู้ชีพจึงใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้การช่วยเหลือเบื้องต้น และนำตัวส่งโรงพยาบาลแม่สอดต่อไป จากการสอบสวนทราบว่ารถบรรทุก 6 ล้อ ของนายบัณฑิตขับมาจากอำเภอพบพระมุ่งหน้ามาสู่อำเภอแม่สอด เพื่อไปบรรทุกสินค้าในตัวเมืองแม่สอด พอขับมาถึงที่เกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์ขับตัดหน้าออกมาจากซอยด้านข้างถนน ตนจึงหักหลบจนเกือบจะพลิกคว่ำรถของตนจึงได้จอดนิ่งอยู่ข้างถนน แต่รถจักรยานยนต์ของนางไปได้ขับพุ่งชนท้ายรถ6ล้ออย่างจัง จึงทำให้นางไปได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนายบัณฑิตคนขับรถ6ล้อยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่นางไปเป็นคนขับรถตัดหน้า และยังมาชนท้ายรถของตนอีก ตนจึงไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งขณะนี้ยังไม่แน่ชัดว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิด จึงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านสามารถรับชมการรายงานข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และ 21 นาฬิกาค่ะ และสามารถติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ